โอเคครับสวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่ชินมาคนเดียวนะครับแล้วก็ มา vlog เดินคนเดียวแล้วก็มาถ่ายคลิป วิดีโอให้ทุกคนได้ดูกันนะครับวันนี้จะ คลิปแบบสบายๆ นะครับ คลิปจะแนวสบายๆหน่อยนะครับ ถ่ายบรรยากาศดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเดินเข้าไปโซนตรงที่เขาปาลูกโป่งกันนะครับ คนก็เยอะอยู่นะครับทุกคนแล้วก็
นะคะแล้วก็ใน
เหมือนจะใส่แมสกันสัก 80-90% ใส่แมสกันหมดเลยนะครับ
ของแจกของแถมนะคะ
เพราะว่าเหมือนกับว่าโควิดมันยังระบาดอยู่นะครับ
มีสินค้า ผ่อนราคา
พี่ชินก็เลยไม่สามารถถอดแมสได้อาจจะ พูดไม่ค่อยชัด
เหลือราคาแค่
เสียงอาจจะไม่ชัดนะ
690 ค่ะเครื่องปั่นน้ำผลไม้นะคะหรือว่าจะเป็น
โอเค เดี๋ยวถ่ายให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยนะ
ไมโครเวฟนะคะราคาสุดพิเศษทุกรายการนะคะยังไงก็เชิญชวนด้วยละกันนะคะใครที่กำลังมองหาค่ะกับสินค้าในกลุ่มของเครื่องใช้ไฟฟ้า
100% อร่อยสะอาดปราศจากสารบอแรกเราขาย
อันนี้ก็มาทุกปีเลยนะครับ
ครับไม้ละ
ลูกชิ้นหมู3 บาท
ลองชิมกันได้นะครับ
กระบี่มาจากกระบี่
ลองกล้าท้าให้คุณลองไม่อร่อย
คนเยอะนะครับทุกคนอากาศข้างในค่อนข้างร้อนเลย ถือว่าร้อนมากเลย เดี๋ยวถ่ายให้ดูบรรยากาศไปเรื่อย หมึกช็อตก็ยัง มีทุกงานเหมือนเดิมนะ นี่ครับทุกคนเดินเข้ามาประมาณ แค่20 เมตร30 เมตรจากประตูงานก็ เจอร้านปลาโป่งอีกแล้วนะครับ น่าจะเป็นร้านตรงที่ พี่ชินเคยปาเนาะ อ่ะเดี๋ยว เราเดินไปดูหน่อยนิดนึงนะครับ เดินไปดูหน่อยว่า มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราก็เดินกลับ มันมีหลายโซนครับมันน่าจะ2 โซนนะ งานอาจจะไม่ใหญ่เท่าอุดรนะครับแต่ว่าก็ ถ่ายบรรยากาศให้ดูชิวๆ นี่ก็เหมือนเดิม
มันมีรางวัลดูลูกครับ เอาลองดูครับมันมีป้ายมีราคาบอกอยู่ครับ
มาเก็บบรรยากาศงานแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูโซนในงาน ตรงฝั่งนู้น โอเค ก็เป็นอีกโซนหนึ่งแล้วกันครับ ก็ร้านปลาโป่ง ร้านปลาโป่งที่ นี่นะครับสุดแล้วนะครับ ก็เป็นโซนหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูโซนข้างในดีกว่าดูโซนข้างในดีกว่า เดี๋ยวถามน้องก่อนพอดี รู้จักกัน ถามว่ามีคนเยอะหรือเปล่า ครับ เป็นแต่คนเล่นหลายปะ
อุ้ยบ่เท่าใดครับ
บ่ค่อยมีคนเดียว
ซอยนี่คนน้อยอะไร
เนอ
ก็มีคนย่างเลย แต่มันเป็นระเบิดครับ
รอว่าเวลาวันศุกร์วันเสาร์ <laughs> อันนี้ดอกไม่เด้งครับไม่เด้ง ใช้ฝีมือ5 ดอก <laughs> ตอนนี้รู้สึกหิวข้าวมากเลยครับทุกคน เมื่อกี้ก็ทักน้องๆเข้าไปแล้วนะครับว่าเป็นยังไงไม่มีคนนะครับไม่มีคน ก็เป็นอีกโซนหนึ่ง ก็เดี๋ยว มันจะมีอีกโซนหนึ่งข้างในจะเป็นพวกร้านปลาโป่งที่อันนั้นเขาน่าจะมาจาก ฝั่ง เข้าไปทั่วจังหวัดเลยนะ พี่คิดก็อาจจะรู้จักอีก <laughs> ไป เดี๋ยวถ่ายให้ดูบรรยากาศงานกันสักนิดหนึ่ง
ผู้ชายก็มีจ้ากางเกงยีนก็มีนะคะ
โอเค
ขาสั้นขายาวนะคะ 393 ตัว 100เดียวเลยจ้าเลือกได้เลย
ลายตาหน่อยนะ
กางเกง20 บาทก็มีจ้า เลือกได้เลยนะคะกางเกงตัวละ 20 บาทนะคะ
20 บาท
เสื้อ20 บาทนะคะ
โอ้ถูกมากเลย20 บาท
เลือกได้เลยได้เลยจ้า
ถือว่าถูกมากเลยนะครับทุกคน ข้างหน้าจะเป็นซอยที่รถติดที่สุด <laughs> ทุกปีครับ โซนนั้นนะ ไปเรื่อยครับเดี๋ยวไปเดินไปดูเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มีอะไรน่าสนใจก็ แวะกันไป ก็ให้ พ่อค้าแม่ค้า ที่มาดูงานที่มาในดูในคลิปก็ ไม่เห็นนะครับว่า คนขอนแก่นก็เยอะเหมือนกันนะใครที่คิดจะมาขายปีหน้าหรือว่าปีถัดไป ถ้าอยากจะมาลงก็มาลงได้นะครับ ก็ดูแล้วกันว่าคนเยอะหรือไม่เยอะนะครับเห็นไหม แจ่มไหม สาวขอนแก่นแจ่มไหม <laughs> ต้องบอกว่าสว่างมากเลย โซนนี้สว่างมากเลย เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะถึงโซน ไอ้นี่นะครับ โซนพวกเครื่องเล่นพวก ชิงช้าม้าหมุนแล้วก็โซนปาโป่งก็จะอยู่แถวๆเดียวกัน ทุกปีมันจะอยู่โซนนี้ทุกปี นะครับ เดี๋ยวรันกันยาวๆแล้วก็เดี๋ยวมีช่วงไหนที่ไม่น่าสนใจเราก็ตัดทิ้งนะครับ เอาสิ่งที่น่าสนใจใส่เข้าไปนะ อยู่โซนนี้ครับอยู่โซนนี้ เหมือนคนจะมาเล่นฝั่งนี้เยอะกว่าฝั่งนู้นนะครับ เพราะว่ามันมีทั้งพวกชิงช้าม้าหมุนด้วยเนาะ มันก็ เสียงเพลงดังมากเสียงเพลงดังมาก พี่ศรียังไม่กินข้าวเลยนะครับ ตอนแรกก็กะว่าจะมากินข้าวแต่ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า คนเยอะมากครับ ไปได้ชิวๆครับ ยา หิวข้าวเหมือนกันนะ บรรยากาศไปเรื่อยนะ อันนี้ก็กี่ดอก อันนี้ก็ไม่เด้งครับไม่เด้งเพราะมี ผสมครับผสมเด้งแล้วก็ไม่เด้งผสม โอ้ ก็มีตักปลามีวาดรูป นะครับ ยิงปืน ยิงปืนรักง่ายที่สุดละ ผู้หญิงก็ยิงได้ผู้ชายก็ยิงได้ ปลาหมึก โอ้ร้อนมากเลยเคบับ ป่ะ
มาดูก่อนได้นะปลาโคมไหมปลาไม่ปัก
โอ้ปลาไม่ปัก ระยะไกลอยู่นะ
แบบนี้ถูก
ปลาไม่ปักปลาไม่ปัก นะครับเดี๋ยวพาดูไปเรื่อยร้านปลาไม่ปักมีหนึ่งร้าน
มันไม่เอามั้ง
แล้วก็
ไม่มีก็เดินมาเอาก็ได้
อันนี้ก็ยิงดาวหาย
มาดูก่อนได้นะคะปลาโคมไหมปลาไม่
ยิงดาวหาย
ปลาไม่ปักนะครับ ตัวใหญ่ เรื่องนี้
ชอบนะครับชอบเดี๋ยวพี่จะมาเล่นอีก
ทำไมไม่เอา100เนี่ยสี่ดอกเดี๋ยวคนละ20นะ ดอกละตัวนะ ดอกละตัวนะดอกละตัว ดอกละตัว
ดอกละตัวดอกละตัว
ตื่นเต้นอะไรทำไมมือร้อนฉี่เลยล่ะ หนึ่งดอกได้หนึ่งตัวสองดอกได้สองตัวสามดอกสามตัว
ปลาไม่ปักหลายร้านอยู่นะครับ
ได้
ทั้งโซนนู้นด้วยแล้วก็บิงโก
คอย
มาแวะก่อนได้นะ20 บาทดอกละตัวดอกละวันกันนะ ด้านนี้ปลาเข้าเลขไหนก็ได้เนาะเลข1ถึงเลข9จากตัวใหญ่เหมือนกันทุกเลขเลยดอกละตัวนะฮะ
เดี๋ยวดูปลาปัก
ดอกละ20 3 ดอก50ตัวใหญ่ตัวใหญ่
คนเดียวรักคนเดียวเลือกคนเดียว
ตัวใหญ่
หมายเลขต่อไปหมายเลข10
นี่ก็ใกล้อยู่นะ
ได้
ดูให้ดีจากหมายเลข10
ดูกันไปนะฮะ ยัง
โอ้ตัวใหญ่ด้วย
เชิญนั่งเลยจ้ะอยากได้ตุ๊กตาตัวใหญ่ลองเล่นกันได้
ตัวใหญ่เลย
ดึงคนเดียวให้ได้ตุ๊กตาตัวใหญ่ได้ทั้งร้าน
แต่ว่าตูดหนัก
เชิญนะฮะ
หมายเลขต่อไป15
ปลาทะลุโฟมไม่ได้รางวัลนะครับทะลุ
ดูให้ดีจากหมายเลข15
ไหนก็ได้นะ
จ้าเหมือนกับตัวอย่างเลยยกตัวเป็นตัวได้เลยนะ4ตัวที่ติดตามตรงไหนก็ดึงได้
อันนี้ยิงให้ดาวหาย
หมายเลขต่อไปหมายเลข1
โอ้
ดูให้ดีจากหมายเลข1ดูให้ดีจากดูดีๆหมายเลขต่อไปหมายเลข 6
แล้วก็มีบ้านผีสิง บิงโก
สิ้นสุดที่หมายเลข1 พนักงานตรวจสอบไปด้วย
บิงโก ฮะ
จ้าเก็บรอบเก็บปืนจะเล่นกันใหม่ขายกันต่อ
เดี๋ยวพาเดินดูกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่ทีจะลองเล่นดู
เปลี่ยนบัตรเป็นใบเลยจากหมายกันเลย
สักนิดสักหน่อย
เล่นต่อยกบัตรมาใหม่เชียร์นั่งแล้วแต่โชคแล้วแต่ดวงจ้ะแล้วแต่โชคแล้วแต่ดวง
อันนี้แบบ 5 ดอกนะครับ
จ้ามาจับมาจองเป็นเจ้าของตุ๊กตาตัวใหญ่กันได้ มีคนเดียวแจกทั้งร้านเลือกได้ทั้งร้าน จ้าขายบัตรขายใบกันใหม่เลยจ้ารางวัลใหญ่ตุ๊กตาตัวใหญ่ มาจับมาจองเป็นเจ้าของตุ๊กตาตัวใหญ่กันได้
อ้าว
10 บาทครับแจกตัวใหญ่เลยนะฮะ
อันนี้ก็ ลูกบอล อ๋อหนึ่งลูกตัวใหญ่ อันนี้ก็เก็บยิงหนังกระติก
มา เท่าไหร่
หนังกระติกหนังกระติก
ฮะ สองลูก สองลูก40ครับ50 บาทในสามลูกนะครับ ครับโอนเสานะโอนเสาจะไปโอนในสแกนนะครับ
ขอให้ยิงโดน
ช่องไหนเนาะนี่
ฮะ
ช่องไหนครับ
เที่ยวตามอำเภอใจ
เที่ยวตามอำเภอใจเดี๋ยวมาเข้าไปดูอะไรลุงหมด ลุงมาไหน โอ้ ลุงเป็นนสนะนสพันตี คนโน้คนโน้ สองลูกก่อนลูกฮะ โอ้50 บาทเนาะขอโทษขอโทษ
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
ลูกเดียวได้เลยนะขอแค่ยิงให้มันโดนพอ
ขอแค่โดนพอ
หนึ่งลูกนี่ได้ตัวเล็กนะสองลูกลุงให้ตัวใหญ่นะเข้าใจตรงกันเนาะโอเค
อ๋อ
เดี๋ยวจะมาเถียงเอาลุงปู่ให้เดี๋ยว เขาแจกสิได้ลุงหมอขนาดบัวอย่างดอก
แม่นแม่นแม่น
ทำได้แจกทำได้แจกทำได้ได้นะบัตรมาบัตรไปนะฮะ
อ๋อ
ยิงกระป๋องยิงกระป๋องขอแค่โดนนะโดนนี่แจกโดนในเรื่องเลยนะลูกเดียวได้เลยนะ หนึ่งลูกต่อหนึ่งตัวใหญ่ครับลูกเดียวเลย20 บาทครับสามลูก50ขอแค่โดนขอโดนไหม ยังพี่บ่าวยัง เดี๋ยว เอาแบบนี้ไหมเฮ้ ถูกมือนะเนี่ยเอาแบบนี้เล่นตรงๆเลยปล่อยออกนี่นะครับ มันอยู่ที่อันนี้แหละเนี่ย เคล็ดลับมีมากมายเอาให้มันตรงๆแล้วก็ปล่อยออกครับนี่นะ ลูก 20 บาทครั่บ3
แน
ลูก 50นะครับได้1 ลูกต่อ1ตัว ลูกเดียวได้เลยครับ20 บาทผู้บ่าวมาเลยมาเลย
อันนี้ก็ยิงปืน
20 บาท เอาลูกเดียว
เดี๋ยวลองเล่นเดี๋ยวลองเล่น50 บาทเผื่อได้
ลูกละตัว ตัวเล็กนะใครยิงได้ตัวนี้คือตัวเล็กนะฮะตัวใหญ่ยังไม่แจกนะฮะใครยังได้ตัวใหญ่ต้องลุ้น2 ลูกนะ ผมบอกตรงๆเลยนะจ๊ะ
ลูกตัวละลูกตัวละ เซฟบอกเซฟบอก
ขอโทษครับ
เดี๋ยวดูดีๆ
โอเค
ดูลาย
พอได้พอได้
อยู่
พยายามแต่ตัวตรงพยายามโน้มตัวไปก่อนแล้วค่อยงัดไป
นี่เกมยิงกระป๋องครับขอแค่โดนนะ
แม่ค้าก็มีพลาด
โดนแจกโดนเลือกครับ
แม่ค้าก็มีพลาดเหมือนกันลูกแต่
แล้วแต่เจ้า มันจะถึงไหมล่ะ ถ้าอย่างนี้นี่โดนทุกลูกบอกเลย เอาแบบนี้พอ
อย่าตัดอ่ะ
โดนไหมโดนไหมโดนไหมนะ เชื่อไหม ยังไงล่ะทีนี้ ไม่เชื่อลุงเนาะ มันต้องนี่มันต้องตรงๆนี่2 ลูกได้ตัวใหญ่ครับ1 ลูกก็คือตัวเล็กหายหมดเลย
เดี๋ยวกลับมาเล่นเดี๋ยวกลับมาเล่น
เอาเล่นได้นะบอลมาบอลไปลองเล่นดูนะ
เป็นสามตัวพร้อมกันเลย ทำได้ไหมลูกลูกละตัว โดนไหม ไม่โดนลูก มันเฉียดหัว
เดี๋ยวกลับมาเล่นครับทุกคนเดี๋ยวกลับมา
คนเดียว
ยิงหนังกระติก
เลือกอะไรครับตุ๊กตาเท่าที่มีเหลือเท่าที่เห็น จ้า7 ลูกร้อยเลือกอะไรครับ ลูกละตัว ครบยังคะ
ตัวใหญ่
โอเค7 ลูกร้อย ตกอันเดียวเป็นของเดียวทำได้ให้ตัวใหญ่เลยนะคะลูกละตัวผู้ชายมือแดงนั่นแหละค่ะโยนเบาๆค่ะอย่าแรงมาก แต่ของมันไม่มีน้ำเราต้องคำนวณครับ โยนให้ตกให้ลูกกระป๋องเดียวทำได้ให้ตัวใหญ่นะ
การแสดงเรื่องราว
สามลูกเลือกอะไรลูก ลูกละตัว 1 ลูก20 3 ลูก50ลูกละตัว
เราจัดมาไว้
นั่นแหละคนสวย เรียบร้อยซัดปั๊บ แรงไปเบาๆใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้ยโยนทิ้งไปหมดเลยเหรอลูก อันนี้ต้องเพิ่มเลยครับ ลูกละตัว
ก็ไกลอยู่นะ ไกลอยู่นะ
ลูกละตัวค่ะ
โอ้ถ้ามีคนจับกล้องเดี๋ยวโยนให้เดี๋ยวโยนให้
อันเดียวกับของเดียว
ไปซะละ
ลูกละตัวนะคะ1 ลูก20
ไปซะละ
แรงไปคนสวยนั่นแหละตกอันเดียวกับของเดียวกี่ลูกดีคะ1 ลูก20 3 ลูก50ลูกละตัว
งัดขึ้นโอ้โห ไม่ได้
ตกอันเดียวกับของเดียว ตกอันเดียวกับของเดียวนะคะลูกละตัวยื่นได้ยื่นได้ตกอันเดียวปั๊บเรียบร้อยจ้าโดนไม้ลงเลย
แม่
ไปลูกตามไป20
พอได้อยู่นะพอได้อยู่นะ
ลูก50ลูกละตัวเล่นด้วยกันโยน ให้สุกให้ลวกอันเดียวยื่นได้โยนเบาๆตกหนึ่งกระป๋องนี้เลือกได้เลยค่ะลูกละตัวหนึ่งลูก20
เฮ้ยหมอกา
บาทสามลูก50กะเกงเลงแล้วก็โยนเท่านั้นนะคะทำได้หนึ่งลูกก็หนึ่งตัว
เฮ้ย
ลอดช่องครับสิงคโปร์ เรียบร้อย แรงไปแรงไปย่อยื่นโยนเบาๆปั๊บเนี่ยทำได้อย่างนี้เลือกได้เลยค่ะต้มหนึ่งกระป๋องเลือกได้เลยกี่ลูก
เลือกได้
สามลูกเลือกอะไรค่ะ
อันนี้3 ดอก
ลูกเดียว20 บาทลูก50ก็ได้เลยเลยไม่ใช่น้อยนะคะแต่ตัวใหญ่
เราก็ชมกันไปเรื่อยบรรยากาศงานนะครับบ้านผีสิง นี่ก็เป็น
ขบวนรถไฟขบวนนี้จะนำท่านเข้าสู่ปราสาท
อ๋ออันนี้ดีหน่อยอันนี้จะเป็นแบบ รถนั่งนะครับทุกคน อ๋อมีรถนั่งด้วย เท่นะ ไปดูผี เดี๋ยวดูปลาหมึกนะครับอ๋อนี่ flying
ทำไมไม่ได้ปลาไม่ได้ปลาเลยทำไมไม่ได้ปลาไม่ได้
กัน อันนี้ก็
ปลามันจะได้เลย
ร้านปลาโป่งก็เยอะ ปลาไม่ปักก็เยอะ
ขวานะไปจับเลยพี่จับนี้พี่แล้วดันขึ้นไปอย่างนี้ดันขึ้นไปก็ได้เลยดันขึ้นไปนะให้เป็นภาษาอังกฤษนะดันขึ้นไปเบา ไม่อยากได้นะแล้วพี่เอาให้มันลงข้างล่างก่อนมันก็ตกมือ
โอ้
เอาได้ไปให้สี่ลูกมาให้สี่ลูกแล้วได้มาสาม มา ตายแล้วเลยพี่เลยเนี่ยปลานี่นะ
อ๋อนี่ตัวใหญ่เลยนะครับทุกคนร้านนี้ตัวใหญ่เลย
เนี่ยหนึ่งลูกหนึ่งตัวสองลูกสองตัวสามลูกสามตัวสี่ลูกก็เป็นตัว
3 ดอก 20 ตัวใหญ่
เนี่ยลูกเดียวได้เลยตัว
โอ้น่าสนอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ตัวนะเป็นไง
อ๋อ3 ดอก
เดี๋ยวได้ เอาบ้า เอามา ตามมาตามมาตามมา เอาแม่จัดไปแม่ป่าเลย
อันนี้เดี๋ยวดูโปรพิเศษให้ ครับ ต้องนั่งขอบขอบนะถึงจะสนุกครับ นั่งตรงกลางไม่เท่าไหร่ นั่งขอบขอบ ขอบขอบซ้ายมือสุดขวามือสุดเนี่ยเสียว
เล่นไม่เคยเล่นไหม เล่นได้ไหม เล่น
ความเสียวมันระดับไวกิ้งเลยนะ พอๆกับไวกิ้งเลย <laughs>
เรียกว่าเล่นไหม เรียกได้เลยตอบก็จับได้เลยนี่ได้เลย ง่าย ไม่ได้แพง
เออ
อะไรก็ครับที่ได้เลยเราปลาดูกันได้ฟรีพี่
เอออย่างเงี้ยมันอย่างเงี้ยมันเออ
เนี่ย
เออ อย่างเงี้ยมัน
มีแบบอะไรเยอะอะไรอย่าง
เออ
ก็ได้
โอ้โห
อะไรก็จับตัวใหญ่ได้เลยได้พี่แบบปลาดูกันได้พี่ไม่ได้ฟรีครับว่าปลาฟรีกันได้แล้วจับตัวใหญ่เลย
ทำไมนิ่งอย่างเลย
รู้แล้วตัวใหญ่พี่ก็มาปลาได้พี่รู้เดียวตัวใหญ่เลยพี่รู้แล้วตัวใหญ่นี่ไม่ได้เลยเขารอปลาเลยครับ
อย่างนิ่งอย่างนิ่ง ยังนิ่งยังนิ่งครับทุกคน
ให้ปลาฟรี รอปลาเลยครับ รอปลาฟรี
น่าจะหมดเสียงกรี๊ดกันแล้วนะยังนิ่งกันอยู่ ก็เดี๋ยววิชีจะเดินไปทั่วงานเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวอาจจะแวะขอกินข้าวก่อนนิดนึง เดินได้ทั่วงานแล้วก็กินข้าวแล้วก็ไปดูโซนบ้านไม้บ้านเฮือนไม้บ้านเก่า
รอปลาฟรี
ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ
ให้รอปลา ปลาฟรีไม่เป็นไร
10 หลังอะประมาณ10 กว่าหลัง
ราคาได้เลยปลาฟรีไม่ตัดเลย
เดี๋ยวถ่ายดูบรรยากาศนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวจะมาเล่นจริงๆมาจริงๆจังๆน่าจะประมาณวันที่5ครับทุกคนเดี๋ยวพี่จีจะ
ให้รอปลาให้ปลา
มาดูพลุ
เราสีไม่ใส่ปลาเอาไว้
น่าจะประมาณวันที่5พี่จีจะมากับ
ปลาแล้วบอกตัวแบบนี้คือไม่ได้รางวัลนะ
เพื่อนอีกคนนึงนะครับมากับทีมงานแล้วก็
เอาปลาก็มีปลาแบบนี้คือไม่ได้รางวัลนะบอกอยู่เนี่ยปลาแบบนี้คือได้รางวัลเลยปลานี่แบบนี้เสือเปล่า
ค่อยเล่นแบบเต็มที่เต็มที่กัน ก็วันนี้มาสนุกสนุก
เรื่องไหนอะไรได้เสือเปล่า
วันนี้มาแบบสนุกสนุกแล้วกันนะ
เอาไปก่อน เดี๋ยวแบบนี้ได้รางวัลเลย นี่ได้เลยครับเอาไหมครับ
ไม่ค่อยกรี๊ดกันเลยผมไม่เจอ
เอาไปเลยได้เลย
ไม่ค่อยกรี๊ดกัน
เรื่องได้เลยถามมีสามตัวนี่ละตัวเอา
ไม่ค่อยมีคนเล่นกันเลยทุกคนแปลกนะ
ปลาพี่ได้เลย
ทำไมไม่ค่อยมีคนเล่นกันเดี๋ยวพี่ชีจะไปลองยิงหนังกระติกลองดูนะครับยิงหนังกระติก
ตัวบ้าน ถ้ามาตัวเสร็จแล้ว
เผื่อว่าจะได้
ปลาได้ไม่เหลือนะ
ลองยิงหนังกระติกลองดู
ว่าอะไรเนี่ยจะเสียเรื่อง
อันนี้เสียงกรี๊ดจากอันนี้หรือเปล่าเนี่ย
ขบวนรถไฟของเราขบวนนี้จะนำพาท่านเข้าสู่
โอ้
ปราสาทผีสิงชมการแสดงเรื่องราว
อะ ดึง สองดอก
ท่านจะได้ดูได้ชม ผีทุก
อีกระสือ
ที่สิงสถิตเราจัดมาไว้ ในปราสาทแห่งนี้ เราเตรียมไว้
หนังกระติกน่าเล่นนะครับทุกคน เดี๋ยวจะลองดู
ได้แจกเลย ของแค่โดนเอา อะไรจะเอาไม่เอา เท่าไหร่ เท่าไหร่ ลูกเดียวได้เลยนะหนึ่งลูกต่อหนึ่งใจนะหนึ่งลูกต่อหนึ่งตัว โอ้ยพูด
ดูขึ้นไป นั่นแหละมือ ใกล้เคียงเลย
อันนี้ยิงกระป๋องครับยิงกระป๋องดูนะฮะ
มาทางถูกแล้วครับน้องครับ
นี่ครับ ขอแค่โดนฮะโดนกระป๋องโดนตุ๊กตาไม่มีอะไรมากมาย
ครับ
หนึ่งลูกต่อหนึ่งตัวเลขครับสองลูกผมให้ตัวใหญ่นะฮะในราคาขายอยู่ที่ลูกละ20 บาทครับสามลูก50ครับ
50
ลูกละ20 บาทสามลูก50เด้อลูกค้าเด้อ ได้แจกได้แจกได้แจก นะ20 บาทเลยเนี่ย ครับ ไม่รู้อะไรนะครับตัวก็ไม่ได้อยู่ข้างล่างนะครับไม่รู้ครับ ตัวใหญ่ในสามลูกครับ
ถ้าได้ตัวใหญ่มาเนี่ยคือแบบไม่อยากถือเลยนะทุกคน
อะไรนะครับ ไม่ครับ ตัวใหญ่ในสองลูก
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
50 บาทได้สามลูกไง ถ้าถึงสองลูกผมให้ตัวใหญ่
มาเดี๋ยวเราลอง
ถูกต้องครับ โอเคเนาะ
นัดตัวนะ
ซื้อไหมผู้บ่าว
เอา20มา20 ให้หนึ่งตัวครับ
ก็รอเจ้าอยู่นะนี่
นัดเดียวได้เลยนะตัวใหญ่
ไม่ทำอะไรแต่ผมรอนะนี่ ลุงรอเจ้านะ
เป็นไงพี่เป็นไง ให้มันตกให้มันตกอ่ะดู
เอาเลยเลย
โชว์นะครับไม่ได้โน้มเข้าไปโน้มเข้าไป
ผู้บ่าวให้ผู้บ่าวให้เอาเลยเลยผู้สาว เอาสิครับรออะไรผู้บ่าวให้
ดูเอาครับดูเอาครับ
อันนี้เกมยิงกระป๋องครับขอแค่โดนนะ
นัด 50 นะครับ 3 นัด 50 บาท
โดนที่แจกโดนในเรื่องเลย นี่ครับขอแค่โดนดีๆเรื่องตุ๊กตา
ชุดเท่าไหร่นะชุดสองบ้างชุดสอง
หนึ่งลูกต่อหนึ่งตัวเล็ก
ลูกละตัวลูกละตัวเลยครับ
สองลูกผมให้ตัวใหญ่
แจกตัวใหญ่นะครับแจกตัวใหญ่ครับยิงให้ตกนะครับยิงให้ตกครับ
เอาตัวเล็กคือมานะฮะแค่นี้เอง นะครับทำได้แจกทำได้เลิกเลย
ตกได้ทั้งร้านขอโชคดีครับ
เดี๋ยวเรารอ
ตกได้เลยตกได้เลย
เอาไหม ลูก20 บาทครับ
ให้ตกให้
ลูกละ20 บาทครับสามลูก 50
ตกอย่างเดียวตกอย่างเดียวตกกับตัวใหญ่เลย
ทำได้แจกทำได้เลือกเลยนะฮะ
เดียวลูกเดียวได้เลยครับลูกละตัวลูกละตัวเหมือนสัญญาณมันไม่ถึงมา
นี่ก็หนึ่งลูก
ตกลง
ได้ปลาพยูน
มันไม่ได้ครับ มันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้มันได้
แจกได้เลือกนะฮะได้แจกได้เลือกเลย
นัดละตัวนะตัวเลยครับแจกตัวใหญ่นะครับแจกให้ตัวใหญ่
ลุ้นตัวใหญ่ไปเลยป๋า
อันนี้เอาอีกเท่าไหร่
สามลูก50 บาท
50นะ
ลุ้นตัวใหญ่
50 บาท50 บาท
ลูก
20 บาทตัวนี้บอกตรงเลยนะ
เลข 3 50 บาท นะละตัวละตัวครับแจกใหญ่แจกตัวใหญ่
60 บาทผมให้สี่ลูก
เรารอ
ให้ตัวใหญ่ให้ตัวใหญ่นะครับ
เดี๋ยวจะรอ <coughs> ดูก่อน
ครับผม
แล้วก็ไปกินข้าวครับ
นี่เลย
เรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญกันเลย
ผมให้ตัวใจเลยแหละเอาลูก
อันนี้หาพิกัดได้โอเค
ตก
หาพิกัดให้ได้
ลูกจะได้เลยนะ